เมื่อนานมาแล้วในตำนานของชนเผ่าเมอร์มีตำนานมังกรสายม่วงพร้อมที่จะมาเฉิดฉายเป็นอาวุธปืนทำลายล้างขั้นรุนแรงที่สุดในเผ่าชาวเมอร์อ่ะพอก่อนพอก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะอูเมอร์นะฮะซึ่งวันนี้เราผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวปืนซองเลเวล7นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะปืนกันก่อน damage บวก1นะครับอัตราการยิงบวก2ครับความเร็วในการ reload เนี่ยลดลง1เท่านั้นเองนะครับก็เป็นปืน EVO ไม่ใช่ EVO ดิเป็นปืนอัพเวลนะครับเลเวล7นะครับเป็นเลเวลที่แบบว่าโอ้โหสูงเหมือนกันนะทุกคนนะกระบอกนี้ก็แพงนะครับผมประมาณ 3-4 พันใช่ไหมถ้าอัพเต็มนะฮะประมาณนั้นนะฮะหรือ 5,000 อันนี้ก็ไม่แน่ใจฮะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมฝากการกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะคลิปในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้แบบพูดเยอะนะครับเพราะว่าผมแสบคอนิดนึงนะก็อาจจะพูดแบบว่าเบาๆหน่อยหรืออาจจะไม่ได้ entertain มากนะทุกคนนะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าคลิปออกมาไม่สนุกยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย stream ทุกวันเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง YouTube อุ้มเมอร์สตรีมและแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับสามารถมาดูเป็นกำลังใจอุ้มเมอร์ได้นะครับผมเวลาอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมอย่าลืมมาดูกันนะมาครับทุกคนครับได้เวลาลุยของเรากันเลยครับผมมาดูซิว่าอุ้มเมอร์จะรอดหรือเปล่านะสำหรับเจ้าตัวซองยาวนะครับผมโอเคผมก็จะโดดฝั่งลงสีเลยละกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เอา skill นกมานะครับจะต้องดิ่งลงแบบว่ารวดเร็วมากที่สุดนะโอ้โหเป็นเกมที่แบบว่าเล่นยากมากๆครับทุกคนครับเพราะว่าไอดีนี่เนี่ยของเราไม่มี skill นกนะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนกนั่นเองนะ skill สัตว์เลี้ยงที่ผมเอามาก็คือปาระเบิดไกลกับวาง ice wall ไกลนั่นเองนะครับผม โอ้โหคนลงตรงนี้แม่งเยอะซะด้วยว่ะ เมืองต้นเครื่องนะครับสมชื่อจริงๆครับลงเยอะแบบนี้ครับด้านหน้าเรามีตัวครับหวังว่าเขาจะไม่หยิบปืนมายิงผมนะตอนนี้นะให้ผมได้แบบว่าฟาร์มก่อนนะเพื่อนนะ นายต้องใจเย็นนะ บนหัวผมวะหลบก่อนแล้วกัน ลงมาตรงอุ๊ยด้านหน้ามี โอ้โหแม่งด้านหน้าก็มีว่ะ ดังนั้นขอเก็บไว้วอก่อนแล้วกันครับ ด้านหน้าใส่กันปัวเปียแบบนี้อูเมอร์ขอแจมด้วยได้เปล่า ตรงไหนเอ่ยใส่กันเลยครับผมซองยาวด้วยครับอย่างนี้ต้องแจมฮะ หวัดดีเพื่อน เปิดไฟครับ แตกหนึ่ง พันยานครับทุกคนครับโอ้โหหน้าจอไม่สว่างสวัยเลยว่ะ เหมือนจะมีตัวด้านข้างเราว่ะทุกคน จังหวะนี้ครับต้องแจมหน่อยหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนแตกไปดี ซองยาวอยู่กับใครวะเออนี่ไงซองยาวเราได้แล้ววิด้านบนยิงผมวะ เกือบตุยครับเกือบตุยครับ ด้านหน้าก็ใส่กันครับว่าไงครับพี่น้อง เราขอแจมด้วยได้มุย เหมือนจะยิงกันฝั่งด้านบนนะทุกคนนะเดี๋ยวเก็บก่อนครับตรงนี้ครับ ก่อนเราก็ต้องใช้ครับผม อุ้ยเหมือนยังใส่กันอยู่เลยว่ะด้านบนว่ะ อยากแจมด้วยว่ะแต่ไม่มีวอนะครับ ไปเดี๋ยวไปแลกไอวอลก่อนแล้วกันเรา มันแลกตรงนี้ไม่ได้หรอ วิทำไมแลกไม่ได้อ่ะ อุ้ยจบแล้วว่ะ แลกไอวอลไม่ได้เฉยครับผม ด้านบนยังยิงกันอยู่เลยนะทุกคนนะอ้าววิ่ง วิ่งเหรอ วิ่งเหรอโอ้โหว่าจะเล็งหัวว่าจะเล็งหัวไม่ได้วะ ลงมาดิ ว่าจะเล็งหัวมันไม่ติดครับทุกคนครับไม่ใช่ว่าจะลากหัวไม่ใช่เล็งนะ ด้านหน้าเรามีนะทุกคนนะ มาเดี๋ยวผมปาแฟดเล่นก่อนแล้วกันครับเผื่อโดนฮะโอ้ยโดนว่ะ โดนว่ะ โดนว่ะแบบนี้โดนว่ะ จูก่อนครับผม เฮ้ย ไอ้วอก่อนเราเปิดไป ดีแม็กก่อนครับ ด้านบนไม่ยิงช่วยหลม เรียบร้อยแตกหนึ่ง ด้านบนมีอีกครับผมทำไมเขาไม่ยิงช่วยผมอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยเอาวิ่งวิ่งลงมาแบบนี้ก็ตายดีครับน้อง อย่างนี้ต้องไปแจมครับผม หวัดดีเพื่อน ดีแม็กกระสุนรอครับ ศัตรูเหมือนจะวิ่งจุกนะ จุกมาก่อน มาดิ เฮ้ยมันมาว่ะมันมาฝั่งนี้ว่ะเรียบร้อยมาดิ4 คิวจำๆโอ้โห ผมแบบไม่ได้หยิบซองนี้นานนะทุกคนนะเล่นไม่ค่อยออกเลยนะครับเอาจริงเพิ่มอัตราการยิงแสดงว่ามันก็แบบ มันก็พอได้อยู่นะทุกคน damage ก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากนะผมว่านะถ้าไปเปรียบเทียบกับซองปกตินะมันก็แบบไม่ได้ไกลกันมากนะเท่าที่ผมยิงเมื่อกี้นะ สังเกตดูได้นะครับยิงไปหลายนัดนะกว่าจะตายนะสำหรับไอตัวเมื่อกี้นะครับเปิดไปเกือบจะตายนะครับจะเป็นเรานี่แหละที่จะตายแทนนะครับผมมาซองของเราก็ถือว่าได้อยู่ครับตรงนี้ฮะเก็บมาได้4 kill ครับจำไปเลยฮะช่วงนี้ก็เจ็บคอนะครับทุกคนครับอาจจะแบบว่าพากได้ไม่เยอะนะฮะก็ รอไปก่อนนะช่วงนี้นะครับเจ็บคอนิดนึงอ่ะทุกคนก็เลยแบบว่าอาจจะ save เสียงนะครับอาจจะแบบภาพรัวๆไม่ได้นะอาจจะพากแบบรัวๆเหมือนเดิมไม่ค่อยได้นะฮะ รอให้เสียงหายครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ ถ้าเสียงอูเมอร์หายปุ๊บเราเจอกันแน่นอนฮะกับการพากแบบมันๆนะไปแลกของก่อนไม่ใช่แลกของอัพก่อนนะฮะ ไปเก็บของกันต่อมีอะไรให้เราเก็บบ้างเอ่ยตรงนี้ มา M4 Level 3 กับซองยาวของเรา พร้อมบวกพร้อมลุยครับผม ซองยาวของเราเก็บไป2 kill นะแต่ผมว่าก็คง concept ของปืนลูกซองยาวเหมือนเดิมนะที่ damage มันยังเบาเนาะทุกคน มันก็อาจจะไม่ได้แรงแบบจัดจ้านเท่าไหร่นะฮะ damage มันก็ยังเบาอยู่นั่นเองอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับตาม concept ซองยาวของเรานะฮะ ถ้าไปเทียบกับซองควงซองควงก็อาจจะกินขาดนิดนึง แต่ skin นี้มันก็สวยเนอะทุกคนเนาะ มีท่าให้กดด้วยนะครับเห็นปะ นี่มีท่าให้กดด้วย ไหนๆกดท่าโชว์ดิ ชึบ แห่มังกรออกมา ชุบชานี่เป็นไงล่ะท่ามังกรคือแบบเท่มาก ต้องเป็นแบบนี้มังกรเลเวล7ของเรากล่องศพตรงนี้เกลื่อนเลยนะครับแต่ไม่เห็นสักตัวนะฮะไปไหนก็ไม่รู้นะ เว้ยมีตัววิ่งครับเหมือนจะอยู่ด้านบนครับเมื่อกี้ครับได้ยินเสียงฮะ เอาวิ่งไปแล้วนี่ว่าตรงด้านหน้าเราฮะนึกว่าอยู่ด้านบน วิ่งไปเก็บอะไรเอ่ยเปิดไปครับตรงนี้ครับโดนเต็มๆ แต่เรามีระเบิดที่เคลื่องไกลได้นะเพื่อน นายจะตุยเอาการนะ เว้ยเขามีโคโน่ฮะเขามีโคโน่ฮะเราไปอีกครับ โดนเรียบร้อยเก็บมาได้อีก1คิวตรงนี้โอ้โห ยิงไกลก็ดีเหมือนกันนี่ว่าปาระเบิดแบบไกลๆเลยนะฮะเมื่อกี้นะ เหมือนจะเห็นอะไรอยู่บนหินด้านหน้าของเราใช่หรือเปล่า เหมือนจะมีตัวด้านล่างยิงเราครับตรงนี้ครับเปิดหัวไปครับ ต้องตั้งไอ้วอลก่อนว่ะ ขอหลบหลังเนินนะฮะถ้าลากน่าจะยากแต่ขอลากก่อนแล้วกันตรงนี้เปิดไป หนึ่งรอบ เหมือนจะมีสกายเลอร์ด้วยนะฮะ ไหนๆเขาก็จะเปิดกับเราเลยฮะขอลงด้านล่างเพื่อไปดักฆ่าก่อนแล้วกันมา เดี๋ยวนายเจอเรานะสุดหล่อไม่ได้เข้าวงแน่นอนสำหรับตัวนี้ น่าจะอยู่หลังต้นไม้ฮะทุกคน พี่ไปไหนหรอวะ เปิดโดนมาด้วยแฮะ อย่างนี้ต้องมีสิทธิ์แจมหน่อยแล้วป่ะ ผมไม่ได้มีโดนด้วยนะครับเหรียญผมน้อยอะผมแลกไม่ได้ทุกคน จบเลยฮะ ต้องเดินออกไปล่าว่ะนี่ไงเขาวิ่งแล้วฮะ เปิดไปครับตรงนี้ครับไอวอลก่อนครับอุ๊ยเหมือนจะมีตัวมาแจมครับ ปิดไอวอลด้านหลังก่อนครับ ถอยเข้ามาก่อนนะฮะ มาดิอยากบวกกับซองยาวเบาวะล่ะเพื่อน นายจะเอากับซองยาวเราปะล่ะ ซองยาวเรามาแล้วนะ จุกก่อนครับผม เปิดไปตรงนี้เรียบร้อยเก็บมาได้1คิว ด้านหน้ามีอย่าลืมนะครับ โอ้ยวอลผมเหลือ4ลูกว่ะ ทำไมมันน้อยจังวะน้อยชะมุดเลยนะครับผมจังหวะนี้ขอถอยก่อนแล้วกัน ถ้าเราอยู่เราน่าจะตุยอีกนะครับ นี่ไงมีตัวด้านหน้ายิงผมละเปิดไปครับตรงนี้ครับ1ทีครับบอกเลยว่าเจ็บมาก น่าจะคนละตี้ครับใส่กันครับตรงนั้นนะ โอ้โหด้านล่างก็มาว่ะ มีมิชาด้วยครับตรงนี้ผมไม่ขอยุ่งครับขอเคลียร์ฝั่งนั้นบนก่อนแล้วกันนะ ขอจุกถอยก่อนได้มุยเพื่อนไปเถอะอย่ามาใกล้เรา ไม่งั้นรถนายพังนะ ไม่งั้นตรงนี้ก็จะตายนะเพื่อน เล็งหัวไม่ได้ด้านล่างมาอีกครับ เหมือนจะอยู่ใต้เสาของผม ด้านหน้ามาว่ะทุกคนเปิดไปครับเรียบร้อย ห้าวไงครับ ห้าวจัดประหลัดบอกเอ้ารถติดเหรอรถติดเหรอรถติดเหรอ รถติดเหรอโคโน่มาก่อนด้านล่างยิงผม เหมือนจะมาจากด้านล่างบ้านครับ ทางไอวอก่อนตรงนี้8คิวของเราจำ ยาผมก็เหลือน้อยครับ ห้าวไงขี่รถไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับตุยไปเลย เดี๋ยวเราอยู่ในวงหรือเปล่าอยู่นะครับผมโอเคสบายชิวๆแน่นอนเรา เดี๋ยวขอเก็บยานะครับยาเราต้องแบบใช้หน่อยนะ ยาของเรามีน้อยครับทุกคน หลงปุ่มแล้วตอนเนี้ย <laughs> หลงปุ่มไปหมดแล้วทุกคน เขายิงผมมาจากบ้านไม้ด้านหน้าโอ้ยตรงนี้ก็มีครับผม บนบ้านฟาร์มเลยไม่ใช่บนบ้านฟาร์มนะบนบ้านสองชั้นนะฮะ โอเคปล่อยก่อนแล้วกัน ถือว่าเราปล่อยนายนะ หรือว่านายอยากจะตุยกับเราเพื่อน ถ้าอยากตุยก็เดินลงมานะเราไม่เข้าไปหานายหรอกเฮ้ยเหมือนเขาจะเปิดโดรนมาใส่เราด้วยแฮะ สงสัยอยากจะรู้นะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะฮะ ว่าแต่โดนไปไหนแล้ว โดนลงยิงทิ้งเหรอ โดนยิงทิ้งนะครับผมจะต้องวิ่งไปนั้นหน้าครับโอเคเดี๋ยวตั้งไอ้วอลไว้ก่อนนะ save หัวของเราครับเดี๋ยวกระบาลโลโย่ครับ เหมือนจะอยู่บนบ้านฟาร์มนะเอ้ยบ้านฟาร์มอีกแล้วบ้านสองชั้นนะไม่ใช่บ้านฟาร์ม เดี๋ยวเราปาระเบิดรอเลยตรงนี้ครับบ้านฟาร์มเหมือนจะมีตัวด้วยฮะ ระเบิดไปกินครับโอ้โหโดนผมเต็มๆฮะไม่ใช่โดนศัตรูครับ โดนผมเต็มๆเลยฮะเอาอีกลูกหนึ่งไม่โดนแฮะ แต่บ้านฟาร์มมีตัวครับ เหมือนจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เจอแล้วครับ ปาไปครับโดนเต็มๆฮะ โดนเต็มๆหรือเปล่าฮะเรียบร้อย1 คิวหนูโบตุยครับ ด้านหน้าของเรามีตัวฮะตรงนี้ครับ เว้ยเหมือนอยู่ด้านล่างนี่ว่ะ หวัดดีเพื่อนเปิดไปครับตรงนี้โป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 ไอวอก่อนหวัดดีเพื่อนเรียบร้อยจงสลัดก็ตุยไปขอเก็บของก่อนนะจ๊ะสุดหล่อ เฮ้ย มีตัวยิงเราครับจากด้านหน้าครับ เหมือนจะฆ่าเราให้ได้ครับ เฮ้ย โคโน่นครับ ไปแล้วจ้า ฮึบ หวัดดีเพื่อน โอ้ยอย่าฆ่าเรานะเอ้าตายเฉย เหมือนจะโดนอีกฝั่งยิง อ๋อล่างเนินครับก็นึกว่าอยู่ตรงไหนฮะ เดี๋ยวถอยขึ้นบนบ้านก่อนละกัน จังหวะนี้ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมในการเล่น อยู่เฉยเขาก็จะฆ่าเราเฉยเลยทุกคน วิ่งมาดิเพื่อนเรารออยู่นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ด้านล่างครับตอนนี้เหลือ4 คนนะ เฮ้ยมีตัวหลังวาวะ แน่ด้านหน้า ตั้งให้วอนครับทุกคนครับน่าจะเป็นสไนด้วยแฮะสไนแบบนี้ไม่ขอเสี่ยงครับ ปล่อยก่อนแล้วกัน อุ้ยด้านล่างก็ใส่กันว่ะ เราก็อยากจะยิงนายอ่ะนะ มันจะมีตัวขึ้นมาวะ หวัดดีเพื่อนระเบิดมาแฮะ หลบก่อนแล้วกันครับ มันเขาจะมายิงผมตรงนี้ เปิดไปครับ เจ็บมากเรามีระเบิดแฟลชอยู่เอาไปกินก่อน โดนเต็มเต็ม ระเบิดอีกลูกนึงเดี๋ยวนายเจอเรา โอ้โหไม่โดนว่ะเสียดายว่ะ ถ้าโดนนะเมื่อกี้บอกเลยว่าเรียบร้อย หวัดดีเพื่อนเรียบร้อย โตแป๊ดก็แตกไป มันจะมีตัวมาหาเราครับ แต่หลังหินก็มีครับทุกคน สงสัยจะต้องปล่อยก่อนแฮะ ผมขอดันในวอลไปก่อนได้ไหม เพราะว่าเรามีระเบิดประมาณ3ลูกอันสกายเลอร์ มันโดนเราว่ะ อ้าวระเบิดจะกำระเบิดเหรอน้องโทษทีละกันนะ ไอวอนครับผม ต้องปิดไอวอนครับจังหวะนี้ฮะ รอศัตรูหลอยหลังฮะ เหมือนจะดันมาฮะ ด้านหน้าเรามันมีเพื่อน เรามีระเบิดครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวการระเบิดแล้วปาช่วยหนึ่งทีเพื่อน เอาไปกินเฮลอ้าวโดน100บอกเลยว่าเจ็บมาก เรามีอีกเอาไปอีกบึ้มเรียบร้อยตาวแบงแตก อุ๊ย แม่นางเฉิงตู่เจ้าจะฆ่าข้าเหรอเปิดไปฮะเรียบร้อย13คิวจำๆตรงนี้บูย่าไปดิ มาครับทุกคนครับโอ้โห ซองยาวก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ สุดจริงว่ะสุดจริงว่ะ เกมนี้บวกเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห81แต้มเลย เยอะเกินนะฮะเกมนี้จบอันดับที่1ได้มาทั้งหมด13คิวนะฮะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการเล่นเจ้าตัวรีวิวเจ้าตัวซองยาวนะครับอาจจะไม่ได้รีวิวมากนะช่วงนี้นะเพราะว่าเสียงรู้สึกแสบๆคอนะครับดังนั้นก็อาจจะ save เสียงนิดนึงนะฮะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกันกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วเจอใหม่นะครับ